สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับสาวอุดรคนไกลบ้านคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็คือเก่าละ บ่ได้หยังกินดอก ก็ได้แนวเก่าๆ ล่ะมากินค่ะ สาวอุดรก็คิดฮอดทุกผู้ทุกคนคือเก่าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้กลับมาพ้อมาเจอกันคือเก่าค่ะ แน่ ว่าแต่เปิดขึ้น ว่าแต่เปิดอันโทรศัพท์มา อันแบตก็สิหมดอีกละค่ะ เบิ่งผักหนู ผัก ปรมาจารย์ผัก ผักหลายคักกะด้อกะเดี้ย มะระ มะระ ถั่วงอก ถั่วงอกซอยบีนค่ะ ถั่วงอกใหญ่เขาเจ้าเอิ้นซอยบีน ล้างแล้วล่ะ ล้างสะอาดแล้วล่ะ ลองต้องสามน้ำพุ้นนะ มันอาจจะมีเศษอยู่เล็กน้อย ยาวมาก แล้วก็มีผักหอมเปรย์ มีผักกะแยงพุ้นเด้อ ผักกะแยง หนูเอามาอันแกงใส่เห็ดมื้อนั้น แล้วก็มีบักแรดิช แล้วก็มีผักสะระแหน่อยู่ข้างล่าง อยู่ตารางค่ะ คือเก่า มื้อนี้ได้หยังกินแลงวะติ แล้วอันนั้นผักไปแล้ว ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นหนูต้มแล้ว แล้วก็น้ำข้าวปุ้นสูตรน้ำปลาร้าหนูนั่นล่ะ บ่มีตอน บ่มีปลา แล้วก็ข้าวปุ้นหนูต้มแล้ว หว่างหั้นนี่เอง ต้ม เพิ่งต้มแล้วประมาณ 5 นาที เส้นเหนียวเร็วบ่ อันบางคนก็ถามข้าวปุ้นว่าข้าวปุ้นหนูน่ะ ยี่ห้ออิหยัง หนูบ่รู้จักยี่ห้อค่ะ เอาจริงๆ เลยหนูบ่รู้จักยี่ห้อ แต่ว่าเป็นชื่อภาษา แต่ว่าเป็นชื่อภาษา ภาษาเวียดนามบ่ หนูว่าภาษาเวียดนามหั่นล่ะ แต่หนูอ่านบ่ออก บ่มีภาษาอังกฤษนะหนูว่า เป็นภาษาเวียดนาม เบิ่งเทลงก่อน ฮ้อนหุยๆ อยู่ สมุนไพรคือเก่า เอานี่ตั้ง เออ ดาดมือ เออ พะนะ บ่ต้องบ่งบอกเลยว่ามาจากไส บ่ต้องบ่งบอกว่ามาจากไส มื้อนี้อากาศดีดีค่ะ บ่ดีปานใดดอก มื้อวานอากาศดีกว่า มื้อวานหนูหยุดงาน มื้อนี้อากาศครึ้มพายุเข้า แต่ว่าบ่หนาว
Thumbs up. If you don't, thumbs down. And let me know in the comments what you think about all of this. And remember, most all the questions are answered in the description box. That's it, right? That's it. This is brought to you by the Patreons and the PayPal. That's the reason I'm here. Love you guys. Love you guys.
เอาถั่วงอกออก เออ เอาถั่วงอกใส่ เอาถั่วงอกออกว่าซั่นเด้ สงสัยอันนี้มันสิเน่า มาเด้อ มากินนำหนูเด้อ หนูสิกินละ ก็สิมีเอิ้นแต่มาเด้อ มาเด้อล่ะติ มันก็แย่อยู่ เอิ้นก็มาบ่ได้เนาะ ทะลุจอมาบ่ได้ บ่แม่นโดเรมอน ใส่ผักสะระแหน่ก่อน ของมักหนูนี่มะระ บางคนว่ากินผักเป็นญ้อนสาวอุดรนี่นี่ว่าซั่นขอบคุณหลายๆค่ะ รู้สึกดีใจแรง รู้สึกดีใจที่แบบว่า พาคนกินผัก พาหมู่กินผัก เพราะว่าผักมีประโยชน์ต่อร่างกายแรง สุกี้
Hello people, Kevin Thailand here.
เตือ
Before the vlog,
Can you let her in, please?
I've got here now, there's a couple of bits of information that have come through that I want to share with you. First of all, from the 17th of April 2017,
หนูกลับบ้านมา หนูกลับมาจากเมืองไทย
currency exchange will no longer be accepting the old English kwacha
มีเพื่อนบ้าน ย้ายเข้ามาใหม่หลังบ้าน มีหมาพิทบูลพะนะ หมาพิทบูลตัวบักใหญ่หนึ่งแต่ย้านคือหยังเนี่ย
People must be British, otherwise they wouldn't put it out. So no panic about that, please. Here's a quick photo of ones you know and your notification TT currencies.
Shit.
ผักกะแยง
Those that are still not sure about the e-cigarettes, vapor things,
น้ำ ท่วมอยู่เด้อนี่น้ำข้าวปุ้นท่วมอยู่
here's a quick message from the,
แต่ว่าผักลงหลังซื่อ
I've copied it for you from Mark the lawyer. This is from a lawyer in Bangkok on the e-cigarettes and vaping.
I sent you a link a few days ago about a
นี่แหละซุกี้อะ
statement by the Bangkok Police Department that they are going to start enforcing a law against e-cigarettes
ซุกี้มาแล้ว What you want? เมื่อเราซุกี้นั่งตันทางหนูตื่นขึ้นข้าเล่นโทรศัพท์ยางมาจากห้องนอนเพิ่นนอน
and electronic cigarettes
อยู่ขวางทางอยู่บันไดหนูเลยเหยียบหางแง้งมันนึง
that a lot of tobacco users want to use to get off of traditional cigarettes. The manufacture of those e-cigarettes and their components is illegal in Thailand. It is illegal to sell them in Thailand. And now they're indicating it is illegal to possess them and bring them into the kingdom.
Oh no.
And the penalty for possessing a e-cigarette is 5 years in prison.
Oh, come on.
And it's because it wasn't declared at customs. You couldn't have gotten it into Thailand
หน่อยเส้นมือบ่
without having brought it through customs and not declaring it.
Well, how about for tourists though? I mean, they don't. That's ridiculous. I mean, is it just for Thai people or? A 12 ounce? Yeah.
อะไรซุกี้อ่ะ What you want?
Good morning, everybody.
งูละมากขอบคุณหลาย
How are you?
กินทุกมื้อได้
Happy Monday morning. If you're watching this on Tuesday, but happy Monday.
แล้วมื้อบ่มีแนวกินอ่ะ เจมถาม
I hope you enjoyed that early release
เอา ลูกข้อยสิกินหยังคือเขาได้
of the Incredible Hulk
ถามประมาณนี้ นั่งว่าข้าวปุ้นนั่นเด้ว่าซั่น
burrito from
อาหารเก่าเจ้า
I launched that at I think 8:30. And I tried it. You got to try things differently. And I kind of went back to my roots where I do something funny at the beginning of the video and did like a little Hulk impression. And I agree with somebody who said I should have said
Ow!
can smash.
Lucas.
I learned my lesson. I'll try that next time. Today is Doctor Day for Ken's colon.
คนก่อน คนให้เข้ากัน ก่อน
I'm not sure if I'm going to name the vlog Ken's Colon.
Fucker.
อ้าว
Yeah. But
You ripped my hand off.
this is like just an initial chat with the doctor. He'll talk to you about what's going to happen, and when the day comes, they give you all these things to drink, pills to eat, and because it's got to literally clean you out, and it's like not a good day.
พี่อยู่ข้างหลัง พี่ตะโบ
It won't be a good vlog day that day, let me tell you. But a lot of people said it's nothing to worry about, and they've had them before. My sister's had it, so I talked to a few people about them, and apparently it's no big deal. Just the thought of it makes you cringe. A lot of cringing going on. Anyway, so we're headed down to Markham, Ontario, Canada,
มือว่านเตรียมผ้าไปค่ะ
and yeah, talk to the doctor, and then
บ้าน อันที่มันเป็น
I was aiming for 11 o'clock, so it's just after 10.
คือรถนั่นนะคะ
Got all my work done. I noticed when I got up this morning, I looked at the Incredible Hulk video just to see how it's looking.
ก็ เว้าคือมันก็แม่นอยู่มันก็ดีอยู่เนาะ
And I realized I forgot to paste the picture
แต่ว่าอันนั้นเขาเจ้าหมายถึงว่า
and the opening title.
คนที่มีรายได้ น้อย
And so I have to take it down from YouTube,
แล้วแต่ว่าอัน
re-edit it, upload it again, and it's
ดีก็มันก็ดีกว่าบ้านเราหลายเพราะว่ารัฐบาลเขาเจ้าช่วยแล้ว ก็หมาย
Thursday morning, and then also do the Q&A,
ถึงว่า เวลา ขยง ขยะอิหยังจั่งซี้
which is good. I hope you guys like the Q&A stuff because
เขาเจ้าก็รักษาเป็นระเบียบกว่า
it saves me a day of vlogging if I just want to sit back and do nothing. Because Sunday, I did the vlog, and then I put together the Incredible Hulk video, and then it was just a crappy, shitty day like it is today, just rainy, and it's just like dead. So
เพราะว่า
I kept putting it off and putting it off and putting it off. Didn't take The camera up once, and then I said, you know what, I'll just shoot
บางหมู่บ้าน คือจั่งหมู่บ้านหนูอยู่ นี่
which I did. And I hope you enjoyed that.
เราได้เสีย
Comments,
หมายถึงว่าเสียภาษีเพิ่ม
what's the night,
เสียหมายถึงว่ามันสิมีอันหนึ่งเขาสิเอิ้นว่าตัวหยังอีกนะหนูจำบ่ได้แล้ว
that was cool.
เราก็เสียไปเนี้ยแบบว่า
Tomorrow,
รายได้หมายถึงว่า payment น่ะนะแบบค่าจ่ายบ้านแล้วเราสิจ่ายสูงแหน่จักหน่อยเพราะว่าเขาสิคิดค่า
Yeah, let's see what we can do today.
บำรุงรักษา ในหม้องหมู่บ้านเราอยู่แต่บ่ได้มีทุกหมู่บ้านเดะแล้วแต่หมู่บ้าน
Is And then I'm also shooting Cook and Review tonight with Paul. So if Paul doesn't get home till 5, I literally have to go past his house. I think it's about, I don't know, 50
แล้วหม้องที่หนูพาไปเบิ่งน่ะ
60 kilometers from my house to my daughter's
ดีอยู่สภาพยังดี อยู่เขาเจ้ายังรักษา
And then
ความสะอาด
either I come home and then go back down to Paul's house, or my daughter said, just go work out, bring your laptop, maybe do some editing or whatever on the road.
บางหม้อง วอชิงตันดีซีเป็นตา ย้านแรง
So that was a great piece of advice. I also grabbed a jug of water just in case I have time for that. But I just didn't want to waste gas and time. So maybe we'll find something to do.
ผักกะแยงหอมหอม
Made it down to Newport Markham. This is my old stomping ground, as they say. So I brought my laptop. I'm going to bring that in. 6 minutes early.
กินกับ ตำบักหุ่งก็แซ่บผักกะ แยง
First time in my life. Oh, I dropped my water bottle. All right. So this is, back there is Highway 7 and McCallum Road. Very close to where I used to live. I can't remember how to get into this building now. It's over there. Taking the stairs, ladies and gentlemen.
ส่ำนี้ล่ะข้าวแลงหนู
Taking the stairs. Trying to be a good boy. Okay, ladies and gentlemen. Taking the stairs again. So this was just talking to you about it, giving you paperwork. It's going to happen this Friday.
What?
So Thursday and Friday.
Are going to be really interesting.
กลับเมืองไทยอ่ะ จ่อยหน้าตอบแบบ
They videotape
เพราะว่าหนูเดินทาง ถ้าหนูเดินทางหนูจะเป็นจั่งซั้นล่ะ
or the doctors or
กับนอนบ่อิ่มแหน่นี่เป็นโลด
the Doctor Federation
บ่มีสีบ่แม่นมันจ่อยคัก
no more videotaping procedures because it can be used against them or it can be used against whatever.
จ่อยแบบ จ่อยเป็นตาย้านน่ะแหม
Friday, March 31st, 12:45. Takes an hour to get here, so I got to leave the house at 11:30, 11:30, 45. I'm supposed to eat. There's a thing we can get at any pharmacy. It's called Pico-Salax. And I guess that empties you out, and you got to do 2 doses of it. 2 sachets, and then basically the whole day before the colonoscopy, you got to only drink clear fluids. This tells you what to eat. No noodles, just clear fluids. No, you can eat Jello, but you can't have red Jello because the
หอมกระชายกระชายก็หอม
red dye can
หนูก็ มักกินกระชาย
give false readings. Yeah, so basically this procedure is looking for polyps on your colon, which you can, that's where cancer forms, is on the polyps. So if they go in there and you have no polyps, then they don't see you for another 10 years. You're zero risk at that point. The procedure takes about an hour, hour and a half.
ทุกที่มันหลาย
And so I have to get either one of my kids to drive me or my wife,
ปล่อยออกข้างนอกก็ไปเห่าแต่ผู้บ่าว
Yeah, it'll be an interesting day, interesting 2 days.
เขาบ่ออกมาก็ไปเห่าเขาออกมาเลย นะ
The stuff that cleans you out. Yikes! All right, so I got to hook my laptop up to my phone to launch the vlog before I move any further. Time to go home. Just passing Markville Mall there. And there's the building that I used to live in. 610 Bullock Drive, the Hunt Club. So between here and whatever I'm doing next, I need to go to a pharmacy, pick up the dope, and then I think I'm going to go work out. I think that would be the best thing. I should actually grab some food first. Let's go get something to eat.
เห็นหูนางบ่ หูกับหาง
I'm vlogging right now.
ไปแล้วค่ะสาวอุดรลาไปแล้วแวะมาทักทายกันซ้ำอีกสักก่อนเนาะมื้อนี้
What I do today for
ค่ะ จั่งใดก็คิดฮอดทุกผู้ทุกคนคือเก่าค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามค่ะให้กำลังใจกันค่ะมื้อนี้สาวอุดรก็ลาไปแล้ว
cooking with you, I'm going to be passing the metro, and I'm going to save Paul the trip
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
get all the ingredients that he
บ๊ายบาย